ค่ะพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่มาลอนกำลังสิเตรียมตัวไปซื้อของค่ะพี่น้องไปซื้อแนวอยู่แนวกิน อันว่าสิได้อีหยังจังใดไปจังใดมาจังใดกะ นำกันไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าสิถ่ายทางในร้านได้บ่ได้บ่ได้จังใดก็มาถาลุ้นกันค่ะ อันเพราะว่าอยู่นี่มันยากเนาะ คันคนบ่หลายแม่มาลอนก็สิแอบๆถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้องคันอันถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายบ่ได้ก็เป็นหยังค่ะเนาะแล้วก็มาลุ้นพร้อมกันว่ามื้อนี้สิเบิดจักบาทว่าซั่นเถาะ แล้วสิไปรถอีหยังไปจังใดมาจังใดสิขับ BM หรือสิขับอีหยังไปมื้อนี้ <laughs> มาลุ้นกันค่ะ
ค่ะพี่น้องหมู่เจ้าสิสังเกตเห็นเนาะว่าอยู่พี้เขาสิประหยัดคนงานค่ะพี่น้อง รถเข็นนี่เราก็ต้อง ไปเอาเงินไปหยอดเอาค่ะพี่น้องนี่เอาเงินไปแหย่เข้าแล้วมันโซ่มันสิหลุดออกมันเราก็เข็นรถเข็นไปยาม เราใช้แล้วแล้วนี่เราก็เอารถเข็นเนี่ยกลับมาจอดไว้หม้องเก่าแล้วก็เอาโซ่เสียบเงินเราก็สิหลุดออกมาค่ะพี่น้องก็เป็นการประหยัดบุคลากรไปอีกทางหนึ่งค่ะ ค่ะพี่น้องย่างเข้ามาในร้านนี่ก็สิเห็นโตซานตาคลอสเต็มไปเบิดค่ะพี่น้องทางในสิเป็นช็อกโกแลตเด้อค่ะกับพวกช็อกโกแลตเพราะว่า ย่างเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้องแล้วโตซานตาคลอสเนี่ยก็สิพิเศษแหน่เพราะว่าอยู่พี้เพิ่นสิแจกกันมื้อวันที่6ของเดือนธันวาเนาะค่ะสิเป็นมื้อซานตาคลอสอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นนี่ล่ะค่ะต้นคริสต์มาส อยู่พี้ผักผลไม้ก็มีกินเบิดซุอันซุแนวเลยค่ะพี่น้องตลอดทั้งปีค่ะมีให้กินได้ตลอดทั้งปีราคาก็พอซื้อหาได้ค่ะ พวกบักพริกหยวกต่างๆจั่งซี้นะค่ะพี่น้องสีแดงสีเหลืองสีเขียวจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่เผ็ดค่ะมันเป็นบักพริกหวานเนาะ พริกกรอบหวาน พวกผักต่างๆผักสดนี่ก็มีกินตลอดปีคือกันค่ะบักตอกบักแตง บักบวบฝรั่งจั่งซี้นะค่ะพี่น้องผักสลัด ผักบอกผักบั่ว มีเบิดค่ะ ผักบรอกโคลีนี่ก็มีตลอดทั้งปี พวกผักกาด ห่อจั่งซี้ค่ะพี่น้องผักกาดห่อบ้านเราเดะนั่นมาต้มจืด มีเบิดค่ะพี่น้อง กะหล่ำหัวกะหล่ำดอกหัวหนึ่งก็บ่แพงนำค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำบ้านเขาเจ้าค่ะพี่น้องโยนใส่หมาหมาตายค่ะพี่น้องนี่มันแข็ง แน่นอันนี้ก็แม่นค่ะเป็นกะหล่ำม่วง โยนใส่หมาหมาตายเลยแข็ง อันนี้เป็น ต้นอัน ขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้อง นอกจากผักแล้วเนาะพวกทางผลหมอกละไม้ก็มีหลายอันหลายแนว คือจั่งลูกทับทิมจั่งซี้ก็มีขายค่ะอันนี้เป็นบักสีดาฝรั่งค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ กรอบคือบักสีดาบ้านเรานี่ล่ะบักแอปบอกแอปเปิลก็เต็มไปเบิดค่ะพี่น้องมีให้เลือกสรรหลายแบบหลายอย่างค่ะ บักหมอกบักม่วงสิก็มีขายค่ะพี่น้อง มีขายตลอดหน่วยใหญ่ๆ กินสุกก็ได้ กินดิบก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วบักพร้าวแห้งก็มีค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากคั้นกะทิสดๆก็มีบักพร้าวแห้งไว้บริการค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกหน่วยอะโวคาโดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพวกองุ่นค่ะ นี่ล่ะค่ะเป็นแผงผักผลไม้ ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นพวกไส้กรอก พวกน้ำเครื่องดื่มในร้านก็ร้านบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ยาวสุดลูกหูลูกตาก็มีเบิดส่วนซุแนว มีสินค้าให้เราเลือกซื้อเลือกสอยได้หลายแบบหลายอันค่ะพี่น้อง ส่วนทางด้านทางนี้ก็สิเป็นพวกขนมหวาน พวกช็อกโกแลตสำหรับเทศกาลคริสต์มาสค่ะ อันนี้เฮ็ดออกมาเฉพาะเทศกาลคริสต์มาสโดยเฉพาะค่ะพี่น้อง รูปแบบหรือว่ารสชาติจั่งซี้ก็สิเป็นเอกลักษณ์ค่ะ สิบ่มีขายตลอดปีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนที่แม่มาลอนพยายามถ่ายทำมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นบรรยากาศที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดอยู่พี้ บ่แม่นร้านไทยเด้อค่ะ หลังจากที่เราเอารถเข็นไปจอดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมของขึ้นรถ BM เรากลับบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะคือ BM แม่มาลอน ซื้อของก็ได้ ปั่นไปเฮ็ดงานก็ดีค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่มาล่อนพาหมู่เจ้าไปซื้ออยู่ซื้อกินแล้วเนาะ ได้มาเต็มรถ BM มาเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ได้อีหยังมาแน่ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะ ราคาเท่าใด อีหยังไปจั่งซี้นะคะพี่น้อง เบิดไปจักบาท เบิดไปจักยูโรค่ะ เอ้า ได้อีหยังมาแน่ค่ะ มาเบิ่ง ได้ก็เต็มกระสอบพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าน้อยๆเด้ จัดไปทีละอย่าง ชิ้นแรกเลยค่ะพี่น้อง ขนมปังค่ะ ขนมปังอยู่เยอรมันมันสิแข็งๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง ทางในก็สิแบบว่านุ่มๆค่ะ หอมค่ะ อันนี้ก้อนหนึ่งตกอยู่เกือบ1ยูโรหรือประมาณ30บาทค่ะพี่น้องก้อนหนึ่ง เอามาแม่มาล่อนซื้อมาไว้กินอาหารเช้าหรือว่ายามมื้อแลงก็ได้ค่ะ คิดอยากนะคะพี่น้อง อบใหม่ๆมันสิหอมๆ ข้าวจี่ค่ะ คนลาวเพิ่นเอิ้นข้าวจี่ <laughs> เอาได้มาแล้ว อันนี้บะเขือเทศน้อยค่ะพี่น้อง รสชาตินี่ส้มๆหวานๆค่ะแซ่บค่ะบะเขือเทศ อยู่เยอรมันนี่บ่คือบักเขือเทศบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องรสชาติมันสิบ่มีกลิ่นคือบักเขือเทศบ้านเฮาค่ะมันสิเป็นจั่งใดดอกพี่น้องมันแซ่บแต่กี้อยู่เมืองไทยนี่แม่มาลอนบ่ค่อยมักกินบักเขือเทศเด้ค่ะมาอยู่เพียมักกินมักกินเอามาใส่น้ำผักผลไม้ปั่นยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องเทื่อละกำมือ เอาผสมกับผลไม้ปั่นยามมื้อเช้ามันแซ่บค่ะหรือว่าสิกินซื่อๆโลดก็ได้ค่ะ อันนี้ตกอยู่ประมาณแพ็คหนึ่งอ่อยกว่าอ่อย30เซน อ่อย30เซนหรือว่า1ยูโร40เซนก็ตกอยู่ประมาณ40บาทซะค่ะพี่น้องแพ็คนี่ ครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง อันนี้กล้วยหอมค่ะพี่น้อง กล้วยหอมหาหน่วยกล้วยหอมหาหน่วยนี่จักบาท ปกติกล้วยมันสิบ่แพงหรอกค่ะพี่น้องเต็มที่ก็โลละ80บาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็ตีไปสักบ่ถึงยูโรดอกค่ะพี่น้องประมาณยูโรนึงเอาตีไปประมาณ30บาทค่ะหาหน่วย คนอยู่พี่เขาเจ้ามากินอีหยัง อันนี้เขาเอิ้นชีสค่ะพี่น้องอันนี้เป็นชีสเด้อค่ะ ก็เอาแปะใส่กับขนมปังนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วก็เอาอัน ใส่กรอกเอาอิหยังใส่น้ำกะกัดกินกับอันขนมปังจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องที่แรกแม่มาลอนก็กินบ่เป็นดอกคันเฮาไปดาดไฟหรือไปดาดกระทะมันก็สิเป็นเหนียวๆคือจังหมู่เจ้าเห็นน้ำพิซซ่าจังซี่นะคะพี่น้องยามหมู่เจ้ากินพิซซ่าเนาะมันก็สิเป็นเส้นเป็นหยังไป อันนี้ก็เป็นแบบเส้นค่ะ อันนี้เป็นแบบเส้นเป็นชีสคือกันค่ะพี่น้องเอาโห้ยเลยค่ะแม่มาลอนซื้อมานี่ก็สิมาโห้ยกับขนมปังหรือว่าเอามาโห้ยกับอัน บักพริกหยวกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะบักพริกหยวกแนวนี้แม่มาลอนสิเอามาผ่าเคิงมันก็สิใส่ ไข่หรือว่าใส่ปลาค่ะพี่น้องใส่ปลาซาดีนลงไปแล้วก็เอาชีสนี่แหละค่ะพี่น้องโห้ยใส่แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบค่ะ แป๊บหนึ่งให้ชีสมันละลายแล้วก็เอามากินพี่น้องแซ่บแซ่บ อันโซ่บักพริกอันนี้แพ็คหนึ่ง ตกอยู่ประมาณยูโรกว่าเด้อค่ะพี่น้องนี่ มันก็สิหวานๆกรอบๆค่ะบ่เผ็ดค่ะบักพริกยักษ์ อันนี้ก็สิเป็นพวกอัน ไส้กรอกค่ะเป็นแบบแผ่นเอามาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนเทื่อเพิ่นคิดอยาก อันนี้เป็นปลาค่ะพี่น้องเป็นปลารมควันแพ็คนี่ตกอันนี้แพงค่ะพี่น้องอันนี้ตกอยู่4 ยูโรกว่า เป็นปลาทะเลเนาะที่อันรมควันแม่มาล่อนสิซื้อมา มักซื้อมาไว้ค่ะพี่น้องเอามาหั่นๆนั่นหน่อยๆแล้วมาผสมกับไข่ทอดในมื้อเช้าไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องใส่ไข่มื้อละตอนค่ะพี่น้องปลาหรือว่าเฮ็ดสู่ลูกกิน แม่มาล่อนซื้อมา2แพ็คค่ะ กะว่ามันหมุ่มอาทิตย์หนึ่ง บ้านนี้ ได้หยังมาอีกค่ะพี่น้อง อันนี้มูเจ้าไว้หยัง ไข่ค่ะ ไข่แม่มาล่อนสิมักซื้อเป็นไข่ BO เพราะว่าบ่มักกินเนื้อค่ะพี่น้องแล้วก็ราคามันก็ถูกกว่าเนื้อเนาะแล้วก็มักกินไข่หลายก็กินเนื้อค่ะ แม่มาล่อนซื้อมาเลยค่ะจักแพ็คมูเจ้าว่า4แพ็คค่ะพี่น้องไข่ เป็นไข่ BO เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่มาล่อนมักกินไข่ค่ะ มื้อละ4หน่วย5หน่วยค่ะแม่มาล่อนกินยามมื้อเช้า เฮ็ดไปกินเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดให้ลูกนำไข่ค่ะพี่น้องแพ็คหนึ่งตกอยู่ประมาณ2ยูโรกว่าค่ะประมาณ80บาทถึง100ค่ะพี่น้อง ก็มีอยู่10หน่วยพุ่นเด้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หน่วยค่ะ100ข้อยก็บ่รู้คือกันว่ามันไข่อยู่บ้านเฮาเขาเจ้า100สิได้ไข่จักหน่วยแต่อันนี้100เงิน100ได้ไข่อยู่10หน่วยแล้วก็เป็นไข่ BO นำเด้อค่ะพี่น้องเป็นไข่ธรรมชาติ ไก่ที่เขาเจ้าเลี้ยงนำธรรมชาตินะคะ ได้เนื้อไก่ขาไก่มาอีกค่ะพี่น้องแพ็คหนึ่งเพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วแม่มาล่อนว่าสิเอามาหมักแล้วก็ ใส่เตาอบย่างให้ลูกกินซะนะหรือว่าเฮ็ดสู่หมู่เจ้าเบิ่งกันซั่นล่ะ หมูสามชั้นกับพี่น้องมาไว้ทอดกระเทียม อะโซ่ลืมบอกพี่น้องไปว่า ไก่แพ็คนี่ขาไก่เด้อค่ะมีแต่ขาไก่ประมาณโลกว่าค่ะพี่น้องประมาณโลกว่าราคาอยู่ประมาณ2ยูโร89เซนต์ค่ะพี่น้อง60 70 80 100กว่าบาทค่ะ120ซะอะตีไปซะประมาณนี้ล่ะ คันมันขาดมันเกินอย่าว่าข่อยเด้อค่ะพี่น้องข่อยก็ตกเลขคือกัน <laughs> ตกเลขนะคะพี่น้อง อันนี้หมูสามชั้นก็สิอยู่บ่แพงคือกันค่ะพี่น้องก็ประมาณมันลดราคานำก็สิตกอยู่ประมาณ2 ออยกว่าๆนี่แหละค่ะพี่น้องแพ็คหนึ่ง2-3 ออยนี่แหละมันลดราคานำก็ประมาณนี้ค่ะ บ่แพงค่ะหมูสามชั้นนี่600 กรัมค่ะเกือบเลยครึ่งโลอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้แม่มาล่อนกับมากินค่ะพี่น้อง <laughs> บักแตงดองค่ะบักแตงดอง อันนี้บักแตงดองตะกี้แม่มาล่อนไปอยู่ลำปางมันสิมีโรงงานเฮ็ดอาหาร พวกผักกาดพวกอันนี้พวกผักอัดกระป๋องสินะค่ะพี่น้องอยู่ทางลำปางเขาเจ้าก็เฮ็ดได้ค่ะเป็นบักแตงแต่ว่ามันบอกว่าเป็นบักแตงธรรมดาที่เฮากินซุมื้อนะคะมันเป็นแปลกๆจังได๋ดอกเป็นผิวขรุขระหน่อยๆเอาปอแปะ แต่ว่าทางในก็คล้ายๆบักแตงที่เฮากิน สดๆเนี่ยค่ะพี่น้องแล้วก็จะเอาไปดองมันก็สิส้มๆค่ะพี่น้องส้มๆมันหวานค่ะ หวานส้มหวานจะส้มมากกว่าหวานค่ะยำแตกเปาะเปาะเปาะยำกรอบดีดี มาไว้กินยามอยากกินบักส้มจังซี่นะ อันนี้เป็นบักแตงธรรมดาค่ะพี่น้องหน่วยนี้ตกอยู่ประมาณ30กว่าบาทค่ะหน่วยนี้หน่วยใหญ่เติบอยู่ บักแตงเอามาตำ ทางในสีคือกันเลยค่ะกับบักแตงบ้านเฮาแต่ว่าทางนอกสิเป็นประมาณนี้ค่ะมาใหม่ๆแม่มาล่อนบ่ฮู้จักดอก พอฮู้ว่าบักอยู่ผีมีบักแตงโอ้ยดีใจว่าซั่นพี่น้องเอามาตำกินกับ ไข่ต้มเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูตำแตงไข่ต้มสู่พี่น้องกิน อะโซอันนี้ตกหน่วย44เส้นค่ะพี่น้อง30กว่าบาท บักแตงนี่แม่มาล่อนซื้อมา2หน่วยค่ะ โอ้ย หน่วยอีหยังวะคือขู่หรูอยู่เนี่ย <laughs> บ่เจ้าว่าหน่วยอีหยัง หน่วยบักอะโวคาโดค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่เติบเด้2หน่วยนี่ก็ เลยครึ่งโลพุ่นแล้วค่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย อันนี้ตกอยู่หน่วยละ3ออย39เส้นค่ะ70-80 บาท80-90 บาทนี่ล่ะอ่ะตกอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องหน่วยหนึ่งเด้อต่อหน่วยค่ะ อันนี้อยู่เยอรมันปลูกบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องอยู่ทางฝรั่งเศสเขาเจ้าปลูกได้อยู่มีต้นอยู่ไปทางสเปนก็อาจสิมีค่ะเพราะว่าอากาศมันก็สิ ร้อนส่วนที่เป็นร้อนก็มีค่ะแต่ว่าส่วนมากสิส่งมาตาทางแอฟริกาค่ะพี่น้อง โอ้ยได้อิหยังมาอีกบัด มีอีกค่ะพี่น้อง บอกหมู่เจ้าว่าบ่มักกินเนื้อกินหนัง แต่ว่าเที่ยวนี้ซื้อมาค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาโดนละ แต่ซื้อมาติดเฮือนไว้เทื่ออยากอะนะแม่มาลอนสิบ่มักไปซื้อของดูค่ะเพราะถ้าเราไปดูนี่แฮ่งเปลืองเงินเด้ค่ะพี่น้องคิดว่าสิไปซื้อตะไคร้แต่ว่าคันย่างเข้าไปในร้านแล้วมันบ่ได้ตะไคร้มาค่ะพี่น้องได้มาหลายแนวคักก็เลยไปซื้ออาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งนำค่ะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณค่ะพี่น้อง <laughs> ขนาดกินประหยัดได้นี่ยังอ้วนขนาดนี้มื้อเจ้าก็เบิ่งเอาโลด <laughs> ได้เนื้อค่ะพี่น้องเนื้อแพ็คนี่เป็นเนื้องัวค่ะมาไว้ถ้าลาบเอามาไว้ถ้าเฮ็ดซุปก็ได้ค่ะพี่น้อง แพ็คนี่อยู่ตกอยู่ประมาณครึ่งโลก็ราคาประมาณสัก3 ออยค่ะพี่น้องตีไปสัก3 ออย3 ยูโรก็ประมาณ90 บาทค่ะหรือว่า100ค่ะประมาณนี้ล่ะ เงินมันขึ้นลงเนาะ อันนี้เป็นปีกไก่ค่ะพี่น้องมังหันขาเอาปีกมานำค่ะ เล็กน้อยมันก็มักกินปีกมันน่ะนะบ่ซื้อมาเบิดโตค่ะเพราะว่ามักกินเฉพาะส่วน <laughs> อันไก่แพ็คนี่ก็เครื่องโลค่ะพี่น้องเครื่องโลคือกันอันนี้ตกอยู่1 ยูโร92 เซนต์ค่ะพี่น้อง30 60 70กตีไปสักประมาณ100อะค่ะพี่น้อง100 100 100กว่า60 120ค่ะพี่น้อง120ถ้ามันผิดพลาดประการใดอย่าว่าให้ข่อยเด้อค่ะพี่น้อง120อยู่ซั่นบ่ ปล่อย1 ยูโร30 35 บาท เอาตีไปสัก60 70 บาทค่ะพี่น้อง <laughs> มันเป็น120ข่อยบอกแล้วว่าข่อยตกเลข <laughs> บาดนี้หลังจากได้เนื้อได้หนังแล้วหันมาฟังกำไฟผลหมากรากไม้ผักค่ะพี่น้อง ผักที่แม่มาล่อนซื้อมาประจำก็คือหัวอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่ข่อยปั่นใส่น้ำปั่นให้หมู่เจ้าเบิ่งยามมื้อเช้านะคะพี่น้องอันนี้เป็น BO คือกันค่ะขายบ่แพงค่ะแพ็คนึงเนี่ยถุงนึงนี่ หนักเกือบกิโลพุ่นเนี่ยค่ะพี่น้องเครื่องโลค่ะถุงละเครื่องโลนี่ซื้ออยู่อันลีดเดินค่ะพี่น้องมันสิมีหัวสดส่วงนี่หัวโรทเปเตอร์ค่ะพี่น้อง แม่มาล่อนเอามาใส่น้ำปั่นน้ำปั่นผักผลไม้ยามมื้อเช้ากินซุมื้อค่ะเพราะว่า อัน ผักอันนี้ บักโรทเปเตอร์เนี่ยมันช่วยลดความดันสูงไปในโตนำค่ะพี่น้องแม่มาล่อนก็สิมาผสมกับน้ำปั่นผักผลไม้ของแม่มาล่อนยามมื้อเช้าที่กินก่อนสิไปเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดให้ผิวพรรณดีนำเด้อค่ะพี่น้องผิวก็สิเปล่งปลั่งค่ะ สีหน่วยคันเฮาเบิ่งทางนอกสีหน่วยมันก็เบิ่งบ่งามค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาปาดออกเอาเปลือกมันออกเนี่ยทางในสิเป็นสีแดงงามงามค่ะเอาใส่หยังกะเฮ็ดเป็นน้ำปั่นสีก็งามแต่ว่าคันหมู่เจ้า ปั่นหัวบักโรตาเปเตอร์นี่นะ ห้ามลืมหน่วยกีวีนำค่ะบักกีวีนำต้องใส่บักกีวีไปนำค่ะจั่งสิกินได้คันหมู่เจ้ากลืนบ่ลงค่ะผู้ใดหัดกินใหม่ๆกินบ่ลงอันนี้ก็เฉพาะคนที่เพิ่นอยู่แถวยุโรปเด้อค่ะที่เพิ่นรู้จักเนาะหน่วยบักโรตาเปเตอร์ค่ะมีประโยชน์ค่ะ มันเป็นผลมันเป็นผักเด้อค่ะพี่น้องเป็นผักแบบหัวบ่แม่นผลไม้เด้อ แม่มาล่อนก็สิเตรียมมาเลยค่ะพี่น้องอันนี้สำหรับ1อาทิตย์ค่ะ2ถุงโลนึง เนาะมือละหัวละหัวมือละหัวค่ะมือละหัวเอาปั่นผสมกันกับน้ำปั่นข่อยหัวหน่อยหัวใหญ่ก็ว่ากันไปแล้วก็สิ่งที่แม่มาเราบ่ลืมก็คือหน่วยบักกีวีค่ะพี่น้องแม่มาล่อนบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะอัน ใส่เทื่อละหัวค่ะเทื่อละหน่วยไหมเทื่อละหน่วยต่อการปั่นเทื่อนึงค่ะ ใส่ผสมกันกับหน่วยทะลุทะเปเตอร์นะคะพี่น้องเพื่อว่าให้มันไปดับกลิ่นข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันไปดับกลิ่นกันจั่งใดค่ะเพราะว่าคัน ปั่นหัวอันนี้บ่มีบักกีวีใส่น้ำนี่แม่มาล่อนกลืนบ่ลงค่ะ เอาได้หยังมาอีก โอ้ อันนี้หน่วยบักซีดาฝรั่งค่ะพี่น้อง รสชาติก็คือบักซีดาบ้านเฮาค่ะคล้ายๆประมาณว่าบักซีดาบ้านเฮาค่ะพี่น้องเขาเอิ้นบักเปียรเนอร์เด้อบักเปียรเนอร์พอเห็นสีมันงามค่ะปกติมันสิเป็นสีนี่สีเขียวประมาณนี้เนาะคันสีแบบจังสีมันจะบ่ค่อยมีค่ะ มันก็เลยแพงหน่อยจักหน่อยอันนี้ตกยูโรนึงเกือบ3ยูโรค่ะ ก็ประมาณ80บาท90บาทค่ะโลนึง เนาะถือว่าแพงค่ะของคนอยู่พี่ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะโดนๆกินเทื่อนึง อันนี้คือผัก ผลไม้ กระสอบหนึ่งค่ะพี่น้องเบิดไปแล้วยังเหลืออีกอยู่ค่ะยังบ่เบิด อันนี้ เป็นหน่วยพวกอัน บ้านเฮาเขาเอิ้นหยังล่ะคือค่ะ แม่มาล่อนก็บ่ฮู้จักแต่เป็นผลไม้นะคะพี่น้องที่เขาผสม ผู้ใดอยากจ่อยอยากหยังก็ว่ากันไปอันม่วนนี่มันสิซอยในเรื่องลดความอ้วนได้ดีค่ะพี่น้อง อันนี้มาตา บ่ได้ปลูกอยู่ประเทศเยอรมันค่ะหน้านี้บ่มีแล้วมาแต่ทางพุ่นละ บ่สเปนกับเปรูค่ะมาแต่ทางเปรูค่ะพี่น้องนี่ แม่มาล่อนก็สิเอามาผสมกับน้ำปั่นผักผลไม้ของแม่มาล่อนเทละยุบค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่เบิดเที่ยเดียวก็แพ็คนี่ก็กินได้แล้วแต่อารมณ์ค่ะคันอยากกินแต่หน่วยบักอันนี้ก็ กินเที่ยเดียวเบิดโลดก็บ่มีไผว่าค่ะ แม่มาล่อนเอามาผสมก็กินได้เกือบอาทิตย์นึงค่ะพี่น้องอย่างละนิดละหน่อยมันก็หลายแหละเนาะ ลืมบอกพี่น้องว่าอันนี้ก็บ่แพงนะค่ะก็ตกอยู่ประมาณเกือบ2ยูโรต่อแพ็คค่ะพี่น้องก็โลนึงก็250กรัมเอ้ยบ่แม่นโลนึงแม่แพ็คนึงก็250กรัมค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นหอมค่ะพี่น้องต้นหอมต้นหอมก็สิต้นใหญ่ได้จักหน่อยมัดนี่ก็30บาทก็สิบ่ถึง20กว่าบาทซะอะบ่ถึงยูโร ประมาณ20บาทค่ะ20บาท15บาทนี่ล่ะ นอกจากนั้นแล้ว <coughs> แม่มาล่อนก็ซื้อโยเกิร์ตค่ะพี่น้องโยเกิร์ตธรรมชาติเอามาไว้มาร์กหน้าเอามาไว้ผสมกับน้ำผักผลไม้แม่มาล่อนกินยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง ผสมเข้าไปโลดข้อยคิดหยังได้เขาก็เอาใส่ <laughs> บาดนี้ก็ <laughs> ได้อัน พ่อใหญ่ซันตาคลอสค่ะเอามาเตรียมไว้ให้เล็กน้อยเพราะว่าอาทิตย์หน้านี่รู้สึกว่า อยู่พีวันที่6นี่สิเป็นมื้อซันตาคลอสค่ะพี่น้องซันตาคลอสสิไปยามเล็กน้อยค่ะพี่น้องก็ซื้อมาเตรียมไว้ตอนนี้ลูกข่อยมันตัวบ่ได้ละมันใหญ่เบิดแล้วแต่สิไว้ไปตัวเอาไว้ไปตัวท่านขุนค่ะไปไว้ตัวท่านขุนคันบ่มีแนวนี้มันบ่ให้ใกล้ ซื้อมา3ตัวค่ะ ให้น้องอันให้น้องอันหน้ากับมาล่อนแล้วก็ท่านขุน <laughs> ทางในเป็นอิหยังติพี่น้องทางในเป็นช็อกโกแลตค่ะ <laughs> แพ็คสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมะพริกหยวกอีกแบบนึงค่ะพริกยาวมาไว้ใส่อันเตาอบเอา ชีสโรย แล้วก็ใส่ปลาลงไปนำเอาชีสโรยกินเล่นๆค่ะพี่น้อง ได้ประโยชน์ค่ะ ค่ะพี่น้องทั้งเบิดทั้งมวลนี่ กองอยู่ทั้งโต๊ะนี่เต็มอะหยะอยู่นี่ไอ้ซ้ำนี่แหละ แม่มาล่อนเบิดไปประมาณ59ยูโรค่ะพี่น้องทั้งเบิดนี่59ยูโรอันนี้แม่มาล่อนกินอาทิตย์หนึ่งเด้ค่ะ อาจสิหลายหรือว่าสิหน่อยก็นี่ก็แล้วแต่ว่าช่วงใดต้องซื้อของอิหยังเพิ่มเติมอีกค่ะอันนี้เป็นของกับข้าวกับน้ำที่ซื้อมาเตรียมไว้อาทิตย์หนึ่งกะคันมันขาดมันเหลือกะไปซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นการซื้อของหลักๆเฉพาะอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็อย่างที่แม่มาล่อนบอกว่าถ้าเกิดว่ามันขาดมันเกินอันใดแม่มาล่อนก็ไปซื้อเสริมเติมเอาค่ะพี่น้องอันนี้เบิดไปเฉพาะมื้อนี้ อาทิตย์นี้แม่มาล่อนเพิ่งจะไปซื้อกับข้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิดไป60ยูโรค่ะ1อาทิตย์60ยูโรคูณ35บาทก็สิตกอยู่ประมาณจักบาทวะ โอ้ยก็บอกพี่น้องแล้วว่าข่อยตกเลข ตีไปสัก1,000กว่าบาทซะค่ะพี่น้อง หรือว่าสองบ่ เงินมันลงเนาะ เอาจังไดกับหมู่เจ้าก็ไปคิดพิจารณาเอาเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องวิถีชีวิตแม่มาลอน วันหยุดที่บ่ได้หยุดเฮ็ดอีหยังแหน่ให้หมู่เจ้าได้เบิ่งว่า อยู่เยอรมันนี่มันยากมันง่ายจังใดเนาะต้องใช้ชีวิตแนวใดประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันงานบ้านงานซองก็ต้องเฮ็ดไปซื้อกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคันลูกอยู่นำนี่ก็ยากเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าต้องเฮ็ดกับข้าวอีกคันเจ้าของอยู่ผู้เดียวก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วค่ะพี่น้องมันก็สิ เร็วขึ้น แต่ว่าสรุปแล้วก็คือว่าแม่มาลอนนี่เฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อค่ะมื้อวันเสาร์มื้อนี้ยังบ่แล้วค่ะพี่น้องผ้าก็ยังซักบ่ทันแล้วยังบ่ทันได้ตากก็มีค่ะตอนนี้ก็มืดตื้อๆแล้วค่ะข้างนอกน่ะ5 โมงแลงอันบ่ได้ไปจ็อกกิ้งซ้ำค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ถือโอกาสอันเฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าได้เบิ่งได้ชมนำค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะพี่น้อง ที่ให้ กำลังอกกำลังใจแม่มาลอนมาเนาะ ให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่มาลอน ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ยขอให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์เบิดสุคนเด้อค่ะเด้อใกล้วันที่1แล้วเนาะค่ะเนาะสุขสบายดีเบิดสุขุสุคนค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ